สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมมาชม เจ้า KOBELCO SK 200นะครับ สู้ซานี่อยู่คันเดียวเนี่ยครับ มีคันเดียวหนึ่งเดียวในทีมงานที่มา ขุดคลองนะครับจริงๆแล้วมีอยู่ประมาณ5คัน นะครับในทีมงานของหจก.เทียนชัย2526นะครับ เดี๋ยวจะพา ท่านผู้ชม มาสัมภาษณ์กับคนขับ นะครับดูแล้วรถคันนี้อายุประมาณ4ปีแล้วครับแต่ว่าการดูแลรักษา ของคนขับ สุดยอดเยี่ยมจริงๆนะครับ ยอดเยี่ยมมากเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาลองสัมภาษณ์ดูว่าเขาขับมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ ทำยังไงรถเขาถึงสะอาดสดสวย จนอายุป่านนี้แล้วนะครับอายุ นี่นะ เอาคนขับขอสัมภาษณ์หน่อย
ครับ
เพราะว่า พอมาทำคลิปแล้วนี่ปรากฏว่าดูรถสวยงาม จังเลยรถยังไม่มีลายยังไม่มีอะไรเลย
คันเดียวครับ ในดงมีคันเดียวสีเขียวครับ
ใช่ไหมครับ
ครับคันเดียวครับ
แล้วขับคันนี้มานานกี่ปีแล้วครับเฉพาะคันนี้นะครับ
อันนี้2 ปีกว่าครับ
2 ปีกว่า
ครับจะเข้า3แล้ว
ดูท้ายรถบรรท้ายรถยังรักษาได้เหมือนเดิมเลยมีการรักษายังไงครับรถถึงสวยตลอด
อ๋อมันเปิดกระจกดูข้างหลังครับเรื่อยๆครับ
มันดูเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับกะระยะให้เป็นครับ
อันนี้อยู่กับทีมงานเทียนชัยมานานหลายปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋ออยู่มานานแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้เห็นว่าแต่งขอบสระขอบคลองได้สวยงามมากนะครับ อันนี้ไม่ใช่ชมนะครับให้ท่านผู้ชมที่ติดตามทาง YouTube นะครับด
แต่งไปงั้นแล้ว
ูความสวยของดูเทคนิคดูการขับของเจ้า KOBELCO คันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ ท่านคนขับมากนะครับที่
ครับผม
ได้สละเวลาเสีย
ครับ มีรอคนเดียวในทีมครับ
ในการสัมภาษณ์ มีคันเดียวในทีมใช่ไหมครับ
ครับรอคนเดียวด้วยในทีม
รอคนเดียวด้วยเอาเมียใหม่ไหมครับนี่
ถ้าได้ก็ดีครับ
<laughs> ได้ก็ดี สัมภาษณ์คุยเล่นๆนะครับพอครับครับ อ้าวขอบคุณมากครับ เนี่ยครับ มาชมวิธีการขุด การ ทำแต่ง slope ความลาดเอียงนะครับของเขา แต่งได้สวยงามมากนะครับเจ้า KOBELCO คันนี้นะครับ ครับมีคันเดียวดูท้ายรถอันนี้ รถ3 ปีแล้วยังไม่มีลงมีลายเลย ด้านหลังยังไม่มีรอยขีดข่วนอะไรเลยครับ ตั้งแต่ที่ผมดูทำคลิปมานี่มีคันนี้แหละครับรักษารถได้สวยงามมาก ตลอดระยะเวลา 2-3 ปีที่ผ่านมานี่ทางปั้นท้ายของเขาเนี่ยรักษารถได้อย่างดี นะครับปุ้งบงบุ้งกียังไม่มีหลวม นะครับ รักษารถดีมากอาจจะระบงระบี ได้ดีขยันทำงานเรียบร้อยนะครับ คนขับคนนี้ทำงานเรียบร้อยมากครับ ดูเขา ประดิษฐ์ประดอยอย่างดีนะครับตรงนี้นะครับเป็นที่สำคัญเพราะว่าทุกปีมานี่น้ำจะล้นแล้วก็ขาดนะครับขาดทำให้เก็บน้ำไม่อยู่นะครับมาปีนี้ผมให้ เจ้า SK 200 กับคนขับที่มีฝีไม้ลายมือดีๆนี่แหละครับมาแต่งนะครับ แต่งทั้งสวยทั้งความแข็งแรงด้วยนะครับเราไม่เน้นเฉพาะสวยงามอย่างเดียวนะครับเน้นการสวยงามด้วยในระบบการทำงานของหจก.เทียนชัย2526นะครับ เดี๋ยวมาดูลีลาท่าทางการยืนนะครับ แต่งขอบ ซึ่งเป็นมุมสุดท้ายนะครับ ในล็อกนี้นะครับ ก็เป็นท่าทางที่ยากพอสมควรนะครับ ตรงนี้เพราะมันเป็นมุมเหมือนกับถ้าเกิดว่านั่นก็เป็นมุมอับเนี่ยครับ หมุนตัว เบี้ยวตัวยากมากครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ